เป็นนางเอกสาวที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเธอสวยและรวยมากจริงๆค่ะสำหรับมินพิชยาเพราะดูจะเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างแถมการใช้ชีวิตก็ยังดูไฮโซซะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการที่เธอชื่นชอบซื้อเพชรสะสมเก็บเป็นว่าเล่นอย่างช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามินก็เพิ่งจะถอยแหวนเพชรแปดกะรัตมาสวมเล่นๆที่นิ้วนางข้างขวาหรือจะเป็นการร่วมหุ้นธุรกิจก่อสร้างกับครอบครัวที่ขอนแก่นซึ่งมินเองก็ควักเงินลงทุนไปถึงห้าร้อยล้านบาทค่ะล่าสุดก็ยิ่งตอกย้ำความสวยและรวยเวอร์ของมินเข้าไปอีกค่ะเพราะช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวไปเที่ยวมาเก๊ากับเพื่อนแบบสวยๆแถมงานนี้ยังช็อปของแบรนด์เนมเต็มไม้เต็มมือกลับมาอีกด้วยงานนี้มินก็เลยไม่วายถูกมองว่าใช้ชีวิตหรูหราและดูอวดร่ำอวดรวยจนเกินไปแบบนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงล่ะคะเนี่ย
ก็เป็นฮอที่นู่นเขาก็มีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราก็แบบบินส่วนตัวนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็เราเลือกเวลาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เราก็แบบคือเรียกว่าพักผ่อนอะเราก็ต้องพักจริง ๆ ต้องรู้จักพักผ่อนเพราะว่าข้อเสียของมินคือมินไม่ค่อยอยากพักในระหว่างปี
เลยแบบตอกย้ำฉายาเดิมสวยและรวยมาก
เออขอบคุณค่ะ จริงๆไม่หรอกมินมินว่าที่สำคัญเราต้องรู้จักใช้ชีวิตเนาะจริงๆหาเงินมาเราก็ต้อง ใช้ชีวิตให้เป็นด้วย คือหามาแล้วก็ดูดูแลสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายให้ดีพร้อมแล้วก็กลับมาทำงานได้อย่างเต็มที่ในปีต่อมาค่ะ ไม่ได้แบบฟุ่มเฟือยเละเทะอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันก็จะมีเรื่องของการบริหารรายจ่ายรายรับที่เกิดขึ้นด้วย
ถึงปากจะบอกว่าไม่ได้อวดรวยแต่การใช้ชีวิตของสาวมินในตอนนี้มันก็ต่างจากแต่ก่อนมากมายเหลือเกินค่ะ